ครับ
ก็
เนี่ยครับบริการหลังการขายครับ
ฮะ
มีเลขป้ายรถมาอีกครับ
ซื้อรถแถมรถนะครับเขาเรียกว่าทำตามสั่งนะครับอันนี้ตอนนี้พี่โกเมนนะครับได้มาจำ soluna คันนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ พี่โกเมนเขาเป็นตำรวจอยู่ทางกระบี่นะครับนะฮะแล้วก็จะมารับรถในวันที่นะครับคือวันเสาร์นะฮะก็ตอนนี้พี่โกเมนเขาอยากให้ผมได้เปลี่ยนไฟนะครับตอนนี้นะครับผมก็เอารถมาเข้าทำการพ่นกันสนิมนะครับใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็ขัดสีทั้งคันนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะพี่โกเมนได้สั่งให้ผมดูแลนะครับก็ผมทำเต็มที่ครับก็พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับว่ารถจะใสแค่ไหนนะครับแล้วก็ใต้ท้องเนี่ยจะดำเหมือนรถป้ายแดงเลยนะฮะถ้าเรารับพ่นแล้วนะครับ เพราะว่าพี่โกเมนเนี่ยเอาไปใช้ที่จังหวัดกระบี่นะครับก็คือใช้ทางภาคใต้นะครับแล้วก็ ดูแลไปเลยนะฮะ ที่ผมทำเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะครับถูกกว่าที่อื่นแน่นอนฮะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้กันนะครับแล้วก็อย่างไฟมุมเนี่ย พรุ่งนี้ผมก็ได้รับของนะครับก็พอดีเอามาใส่พอดีเลยนะครับนะฮะนี่นะครับอันนี้จะเป็น ไฟหน้านะครับคู่หน้า แล้วก็นี่จะเป็นไฟท้ายนะครับของ soluna เก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วนี่จะเป็นไฟมุมส้มนะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะวนดูข้างหน้านะครับพี่โกเมนตอนนี้ไฟเช็คสถานะไฟติดทุกอย่างนะครับแล้วก็ เดินทางตอนคืนก็เห็นนะครับตอนนี้ก็มีแปะนั้นไว้นิดนึงนะฮะเพื่อให้มันอยู่ทรงก่อนนะครับ ไฟหน้า ไฟขอทางนะครับ โอเคครับ โอเคช่วงใต้ท้องนะครับ ก็ดำเมี่ยมดีฮะ ดำทั้งผืนเลยครับ แล้วก็ จะมี ชุดสายพานหน้าเครื่องทุกชิ้นเลยนะครับ ที่น้องเพิ่งเปลี่ยนไปนะฮะ อันนี้ เอาไปทิ้งไว้ที่ร้านแล้วก็ไม่ได้ถ่ายมาครับสายพานหน้าเครื่องทุกตัวเลยครับตัวเนี้ย ทั้งหมดสามเส้นนะครับ อันนี้น้อง ดูแลให้ เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยว เครื่องเครื่องเครื่องเขาก็เดี๋ยวผมจะดูแลให้พรุ่งนี้เอาให้เลี่ยมเลยนะครับก่อนส่งมอบครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเอารถตั้งศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปทำการ ล้างสปาภายในนะครับก็คือมีทำการอบโอโซนนะครับแล้วก็พ่นฆ่าเชื้อต่างๆนะฮะ นะครับแล้วก็ ส่งมอบรถพรุ่งนี้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็กลับพบกันอีกแล้วนะครับเป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันที่ผมกำลังจะส่งมอบรถให้กับพี่โกเมนนะครับก็ เดี๋ยวเล่าเล่าความเป็นมานิดนึงครับพี่โกเมนเนี่ยเอ่อได้ดูรถจากคลิปนะครับในรีวิวนะครับ ก็สั่งให้ผมนะฮะทำการขัดสีฉวีวรรณนะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟตาหน้าแล้วหลังนะครับทุกอย่างนะฮะแล้วก็พ่นกันสนิมขัดสีรถนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เป็นวันที่ผมจะส่งมอบกับพี่โกเมนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกจากพี่โกเมนนะครับว่าเอ่อหลังจากเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่โกเมนครับหลังจากเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็ดีครับสุดยอดเลยครับบริการแล้วก็ อ่าก่อนการขายหรือว่าบริการหลังการขายอะไรเนี่ย ประสานงานติดต่อตลอดแล้วก็ อ่าดีมากครับดีมากครับก็เป็นภาพรวมที่ดีแล้วกันให้ดูเนื้อรถให้ดูตัวรถเป็นหลักก็ได้นะครับน้องแชมป์น้องชอนเขา บริการดีมากครับรถก็สภาพสุดยอดครับ
อ่าแล้วก็อย่างเช่นเรื่องราคาเนี่ยเหมาะสมไหมครับพี่โกเมน
ราคาก็เหมาะสมอยู่ครับ ก็ ก็โอเคจะบอกว่าถูกไปกว่านี้มันก็กระไรไปแพงไปกว่านี้มันก็ก็โอเค นั่นแหละให้คนที่เห็นค่า หมื่นห้าก็ยังว่าแพง กับคนที่ไม่เห็นค่าอะไรนะผมลืมแล้ว
ขายขายให้คนที่เขาเห็นค่าเจ็ดหมื่นห้าก็ว่าถูก
เออ ถูกครับถูก
แต่ขายให้คนที่ไม่เห็นค่าหมื่นห้าเขาก็ว่าแพง
ห้าบาทมันก็ว่าแพง
อ่าถ้าไม่เห็นค่า
ใช่
นั้น
ครับ
เอาละครับก็ก็เดี๋ยวพี่โกเมนนะครับจะเดินทางลงไปที่จังหวัด กระบี่
ครับครับ
ทันทีนะครับก็พี่โกเมนได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตอนสี่โมงกว่านะครับจากที่กระบี่ขึ้นมาที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็ผมไปรับพี่โกเมนมานะครับแล้วก็แวะทานกาแฟกันทานน้ำกันนะครับตอนนี้ได้ส่งพี่โกเมนที่ตอนนี้อยู่ที่ตลาดไทยมหาชัยนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะถึงเข้าสู่
บริการดีมากครับบริการดีมากครับ
การส่งมอบแล้ว นะก็เดี๋ยวพี่โกเมนจะเดินทางยิงตรงนะครับแล้วก็แล้วก็ ขับรถคู่ใจคันใหม่นะฮะรับไปใช้ในบ้านนะครับเผลอๆอาจจะโดนแย่งด้วยนะครับพี่โกเมนบอกแล้วนะฮะ
น่าเป็นไปได้อยู่ครับบอกว่า
<laughs> ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมกับพี่โกเมนวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถถูกและดีนะครับภายในคราวหน้านะครับมีคลิปใหม่ๆนะครับ มาลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ นะฮะผมและพี่โกเมนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ
ก็
เนี่ยครับบริการหลังการขายครับ
ฮะ
มีเลขป้ายรถมาอีกครับ
ซื้อรถแถมรถนะครับ <laughs> ก็ก็หวังว่าเผื่อว่าเราจะมีโชคร่วมกันนะครับพี่โกเมนถ้ามีโชคร่วมกันเนี่ยผมผมมาซื้อต่อคันละแสนขายไหม ถ้าถูกวันที่หนึ่ง
ขาย ไม่ขายครับ เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ได้
อาจอาจจะอาจจะขายถูกกว่านั้นก็ได้ขายราคาเดิมก็ได้ครับ
ได้ครับ ดี ดี ก็นะฮะก็เท่ากับว่าตอนนี้พี่โกเมนได้รถไปทำตามความฝันในวัยในในวัยรุ่นนะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อครั้งเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับที่พี่โกเมนมองไว้
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วพี่โกเมนหลุดความในใจออกมาครับว่า เมื่อก่อนที่เขาพี่โกเมนได้เข้าทำงานเป็นตำรวจใหม่ๆจริงๆพี่โกเมนเป็นตำรวจนะครับเนี่ยอยู่ที่กระบี่ใครจะไปเที่ยวก็ก็ติดต่อหรือว่าฝากตัวพี่โกเมนได้นะครับนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็นั่นแหละ
โดยตรงผ่านผ่าน BigChorn ก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับก็นะฮะได้พี่โกเมนได้รถไปทำตามความฝันแล้วก็ตอนนี้ผมก็ซื้อรถผมก็แถมรถให้อีกแต่เป็นลอตเตอรี่นะครับ <laughs> ได้ครับงั้นก็ต้องขอลาไปจริงแล้วนะครับก็โอเคงั้นพบกันคลิปหน้านะครับว่ามีรถอะไรมาเสนอก็
ขอบคุณครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับห้าหนึ่งหนึ่งหกปทุมธานีนะครับกำลังออกเดินทางจากมหาชัยนะครับ มุ่งตรงลงกระบี่นะฮะ สำหรับพี่โกเมนครับพี่
เวลาจอดเราเอาไปตำแหน่งทีตลอดใช่ไหมเกียร์
พี่ตลอดพี่ตลอด
ตอนนี้ดีเดินอย่างเดียวดี
ดีอย่างเดียวครับ
อย่าพูดทีนะ
ใช่ครับ
โอเค
โอเค อ่าแล้วฮะก็มีการซักซ้อมกันเล็กน้อยนะฮะตอนนี้พี่โกเมนก็ ท่านเป็นตำรวจอยู่นะฮะเป็นตำรวจที่น่ารักนะครับตอนนี้ท่านเป็นตำรวจเอ่อ เป็นโฆษกชุมชนสัมพันธ์ด้วยนะฮะตำรวจสัมพันธ์นะครับ ก็ใครถ้าไปกระบี่นะครับสามารถไปเจอกับพี่โกเมนได้นะครับแล้วก็ให้พี่โกเมนแนะนำที่ท่องเที่ยวนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วแหละยิ่งพูดแบทยิ่งหลุดแล้วก็จะแสบตาท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าหัวเริ่มล้านแล้วอ้าวบ๊ายบาย